ทุกคนคะ หนูได้ยินเสียงโซ่ มาจากแถวแถวนี้ แล้วอีพ่อก็ไม่อยู่นะคะ ว่าแล้วเชียว นี่ นี่ โซ่ปลอกขาค่ะ ไปเอามาจากไหนอีก อ้วน ไปเอามาจากไหนนี่ หรือพ่อไม่เก็บหรือเปล่า ฮะ พ่อหนูไม่เก็บบ่ ได้ยินเสียงโซ่ ตอนแรกก็ว่า เอ๊ะ ใครทำอะไรนะคะ เออ ปรากฏว่าบักอ้วนได้โซ่มาเล่น ถ้าพ่อ ถ้าพ่อไม่ลืมก็อาจจะเอา นี่ไง นี่หรือเปล่า นี่รอยเขาลากมาหรือเปล่า ปกติอีเจจะไว้ตรงนี้นะคะโซ่ ตรงไหนอะไม่ก็ตรงนี้ ไม่มั่นใจ แล้วหนูจะเอาออกได้ไหม ถอย เบียนไป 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 แป๊บแป๊บแป๊บ เบียนไป พ่อไม่อยู่ค่ะ ทุกคน พ่อไปตัดหญ้า ได้โซ่มาเล่น เออวัวมาอีก เออเอาได้มาจากตรงไหนเนาะโซ่นี่ ดีเขาไม่ขว้างทิ้งน่ะ เวลาเขาได้ของเล่นนี่เขาจะขว้างทิ้งเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แทงพี่แทงพี่แทง แทงพี่แทง พี่แทงอยากไฟพี่แทงอยากไฟฮึบ <laughs> แทงเอ้ย เออ ไฟหมดนะ รุ่นนี้ไฟหมดนะจ๊ะ ไฟหมดนะ เอออย่าได้เข้ามาเยือนถึงหน้าบ้านนะ เออ อันนี้ทองแท่งนะ ไม่ใช่ทองคำ อืม ภารกิจเอาโซ่ออกจากลูกสำเร็จค่ะ <laughs> ทุกคน โอ้ยเนาะอีพอ อย่าลืมโซ่ออกอีกเด้อ